ลองมึงฟังอยู่พ่อนี่ <laughs> อย่าตบบักใหญ่นึง <laughs> เอา บุ้ม เป็นไงเป็นไงรอบนี้เป็นไง โอ้เต็มแหคือเก่านี่ปวดอ่ะ เออ ป่ามันเริ่มมาแล้วคุณนะ เออแต่ฟังนี่บ่ใหญ่ปานใด ฟังนี่ตัวน้อย
ข้ามวางข้างล่างก็ได้ไหม ข้ามวางข้างล่าง
ฟังนี่ตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวน้อย แม่ <laughs> ว่า แม่ว่าลองเลย หมานเลยเด้ดิแม่วาดลงนี่
จะได้จักบาทอีกเจ็ด
จักบาทบ่แม่ ว่า เอาจักบาทบ่ บ่แม่แม่ เอาเสื้อไว้น้ำพอมันก็ได้จับตะแหลง ย้อนลง เวียงบึ้มลงซื่อๆนี่ โชว์ฝีมือเลยแม่ เอ้ย พ่อแม่โชว์ฝีมือ แล้วไอ้ด้าก็โชว์ฝีมือมาแล้ว แม่ก็โชว์ฝีมือแต่ตกป่าเนาะโชว์ฝีมือวานแหนะ <laughs> หมาน <laughs> นั่นแม่ แม่ว่าโชว์ฝีมือวานแหบ่ อ๋อนี่พ่อยังเห็นแห
ยังไม่หมด
สองสามตัวนี่นี่ เออต้องสั้นลงสิมันยังสิลง สั้นลงพื้น
เอาไปไหนตัว
ที่ได้ไปโอนเงินก่อนพัน
เอ้ยเดี๋ยวค่อยจะลอยปลาใหญ่ตัว ปลาใหญ่มัน
พ่อปลาใหญ่บ่ อ๋อ อีกจักบาท
บ่เห็นแนวปลาใหญ่เลย
พูนไปฟังพุ่น ตรงนี้ว่านแต่พูนไปพุ่น
ตรงไหน เขายกไปดุ้ง
มุม เอาเขายกสะดุ้งอยู่เอาเลยเอาตรงนี้ละ โอ้
โอ้ลูกแหพันกัน เซ็งเลย
โอ
ไม่ยอมไม่ยอมเอาใหม่
้ <laughs> แนวใดจีได้เมีย
นะ ขอไปสวยๆถ้าสักไม้ไง
อืม <laughs> ขอสวยๆสักไม้ ย้อนออกนอกๆก็ได้วะ เฮ้ยนี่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 แตกฝูงมืมอยู่มึงกิน
นี่แหละ
นี่ละปาน มองเกาอันยี่คือพอเอาขึ้นเลย ขอบฟัง
บอกคือว่ะนิ่งเลย
ก็ยังว่าหมองมันมองเกาไง มองเกาฝูงป่ามันหนีแล้ว
บ่แม่นแลนไปอยู่นู่นเลยไปนู่นเลยนะ
บึ้มเบ้ยขนาดเลย
อืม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 
อืม
อืม
บาทสุดท้ายบาทสุดท้าย
อืมอืมอืม
บาทสุดท้ายโอ้
หนึ่งสองสามตัว
<laughs> โอ้ยสู่เรื่องสะพานกับอะไร ไปกลับมาดิ
เหลือปลาสิเก็บปลาใส่ถังก่อน
กลับกลับกลับ นี่โยนใส่หญ้านี่พ่อเอาเอาใส่หญ้านี่มันยังบ่เปื้อน เรามีบ่หลาย กลับกลับบ้านแล้วบัด มืดแล้วเริ่มมืดแล้วบรรยากาศ
เบิดแล้วป่ะ
ที่คลองด่านเบิดแล้ว เก็บป่ากันมัน